ด้วงดิน
ไอ้ไอ้คอยาวๆมี
ด้วงดินเนี่ยนะคะพวกแมลงมีประโยชน์
ตอนนี้ แบบแบบไอ้อะไรล่ะตัว
แล้วเจอ เจอเพี้ยอ่อนเพี้ยไฟเยอะไหมคะที่หน่อไม้
มีครับมีมี
อืม
เพราะตอนนี้ผมไม่ได้ฉีดเคมี
หนอนกระทู้ผัก
โอ้ตัวนี้
เนี่ยเพี้ยอ่อน
ตอนนี้มีเพี้ยแป้ง
ตอนนี้เพี้ยพี่แป้งระบาดเยอะเหรอคะ
เพราะผมไม่ผมไม่ได้ฉีดยา
อืม
สงสัยต้องเอาแมลงช้างปีกใสนะมาปล่อยพิษเนี่ย
ได้
เนี่ยแมลงช้างปีกใส
ต้องให้พี่ ต้องให้พี่เสือคือ
ไอ พี เอ็ม
คือคือมันต้องปล่อยกันทั้งตำบล
อืม
แต่ว่าถ้าเผื่อปล่อยแล้วบ้านไหนฉีดยามันก็ไปเหมือนกัน
ครับ
อืม
แตนเบียนหนอนกระทู้ผักเราไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ย มันตายไปหมดแล้วเพราะสารเคมี
ไอ้แตนเบียนไอ้ตัวไอ้นั้นยังมีนะยังเห็นตัวใหญ่ๆหน่อยแล้วมันถ้ามีหนอนปุ๊บมันจะบินไปอยู่ใกล้ๆ
อืม
ค่ะ
จะเห็นละ
อืมอืมอืม
ค่ะ
ว่าตรงเนี้ย
อืมอืม
เดี๋ยวมีหนอนละ
ค่ะแตนเบียนของหนอนกระทู้ผัก
ตัวคล้ายแตนแต่ตัวมันไอ้นั่น
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ผอมๆเล็กๆดำๆอ่ะ
เนี่ยนี่หนอนกระทู้ผักค่ะแล้วมันจะมีแตนเบียนมากิน
อ่า
เนี่ยสงสัยต้องเอาแมงช้างปีกใสที่นี่เพี้ยเปี้ยงระบาดเพี้ยแป้งระบาดเยอะ
ใช่
สีชมพูก็ยังเอาอยู่เลยเนี่ยอาจารย์จนพิษก็ทำมาให้พี่พงศักดิ์ เขามาให้พี่พงศักดิ์
เอาไว้เอาไว้เตือนความจำอ๋อนี่เป็นเพื่อนเรา
เอ๊ะพี่พงศักดิ์ไปซื้อยาฆ่าแมลงจากไหนคะ
ที่ร้านค้าเนี่ย
เขาแนะนำให้ใช้เหรอโน่นนี่นั่น
แบบอะไรฮะ
แบบว่าจะใช้ตัวไหนดีอะไรยังไงเนี่ย
อ๋อถ้าหน่อไม้นี่ต้อง ถ้าตอนหักนี่ต้องใช้ยาบริษัทหมด
อืม
เพราะ
อ๋อ
ซื้อที่จุดใช่ไหมคะ
เขา ครับ
ซื้อที่จุดตรงนั้นเลยใช่ไหมคะก็คือเป็นตัวยาที่ที่เอ่อบริษัทเขาอนุญาตให้ใช้
บริษัทเขาอนุญาตให้ใช้
ขอดูมั่งสิหน้าตาเป็นไง
ยาบริษัทอะครับ
อืม
หน้าตายา
เดี๋ยวเหลือเหลือกี่ตัว
อาจารย์
มีเชื้อราก็ไม่รู้ครับ
อาจารย์ไม่เอาไปอะไรหรอก
มี
มีพวกเชื้อราคอปเปอร์
อืม อ่ามี copper อ่าค่ะ
คอโรดาโคนิน
ค่ะ
อืม
อมิสตา
มิสตาใช้
อืม
นี่
ยาแพง
อ่ะ
อืม
พวกนี้สลายสลายตัวเร็ว <laughs> สามวันสี่วันเขา
ค่ะ ค่ะ
ส่งญี่ปุ่นอีกแล้ว
อ่าอ่า
โอ้
พวกพวกยาหนอนในพวกซาบิแลน
อืม
แล้วก็อีกตัวอะไรไม่รู้นะผมจำไม่ได้เพราะขวดละพันกว่าผมเลยไม่ใช้
โอ้
แพงมาก ขวดสองร้อยห้าสิบซีซีอ่ะ
โอ้
อืมอืม
กะว่าฉีดได้หนเดียวเอง
โอ้
อิมิดาแล้วปะ
เมื่อผมโทรไปเช็ค
อิมิดาปะ
อิมิดาตัวนั้นพวกเพลี้ยไฟตัวนั้นให้ใช้อยู่
อ่า ใช่ไหม
ใช้อยู่
อ่าแพงเหมือนกัน
แล้วปัญหาเพี้ยแป้งเขาเขาแนะนำให้ใช้อะไรครับพี่พงศักดิ์
ก็ผมก็ไม่ได้ถามเขาเหมือนกันคือตอนนี้เดี๋ยวผมจะหยุดแล้วผมเลยปล่อยปล่อยมันหน่อย
อืม
เดี๋ยวจะฉีดเอายาข้างนอกฉีด
จะจะเก็บยา อืม
เพราะเราหยุดหยุดพักตั้งเดือนหนึ่งนี้
แล้วพี่พงศักดิ์ พักเดือนหนึ่งเหรอคะ
สารเคมีมันจะ
พลิกดินไหมคะ
ฮะเดี๋ยวต้องสับดินนิด
สับดินพลิกขึ้นมาไหมคะ
ครับ สับหน่อยเดียว
พลิกขึ้นมา เป็นเดือนไหมคะ
ก็เดือนหนึ่ง
ตากดินประมาณเดือนหนึ่ง
เพราะเขาได้โอกาสพักต้นด้วยไง
ไม่ พักต้นนี่มันเดือนหนึ่งถึงจะหน่อจะ
อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไร่นี่เราก็พักทั้งไร่เลยใช่ไหมคะ
ขึ้นมาใหม่ ครับต้องทำพร้อมกันหมดเลยเพราะถ้า
อืม
มันจะได้เป็นรุ่นเดียวอะถ้าเราทำ
อืม กระปิดกระปอยมันไม่ดี
ยุ่งยากมาก
ดูแลยุ่งยากอืม